สวัสดีครับวิชาชีวเคมีโภชนาการนะครับก็ มาดูกันต่อเรื่องวิตามินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ดูต่อในกลุ่มของวิตามิน B นะครับที่ยังเหลืออยู่นะก็ พวกไบโอตินนะแล้วก็ pantothenic acid นะครับนะ ไบโอตินเนี่ยบางทีก็เรียกว่าวิตามิน B7 นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยคุ้นนะเราคุ้นในชื่อไบโอตินมากกว่านะครับไบโอตินเนี่ยจะเป็น cofactor นะช่วยในการทำงานของเอนไซม์5ชนิดนะครับโดยทำหน้าที่เกี่ยวกับการ transfer คาร์บอเนตอิสระนะในรูป COO นะครับนะไปยัง substrate นะครับนะเขียนเป็น CO2 เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สนะครับนะจะเป็นหมู่คาร์บอเนตอิสระนะครับ นะ COO นะครับไปยัง substrate อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของไบโอตินนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ B5 นะ B5 ก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ได้ยินในชื่อ pantothenic acid นะครับตัวนี้จะเป็นองค์ประกอบนะครับของ cofactor 2ชนิดที่เราได้ยินชื่อบ่อยมากก็คือ CoA นะครับ coenzyme A แล้วก็ ตัวโปรตีนที่ใช้ในการย้ายหมู่เอซิล นะครับในการสังเคราะห์กรดไขมันนะครับเรียกว่า acyl carrier protein หรือว่า ACP นะครับอันนี้ก็ จะมี B5 นะครับเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับนะ acyl carrier protein ก็จะเป็นองค์ประกอบอยู่ใน fatty acid synthase นะครับนะที่มันจะมี cofactor ตัวนี้เข้ามาช่วยในการทำงานในการสังเคราะห์กรดไขมันนะ มาดูไบโอตินก่อนนะครับ ไบโอตินเป็นวิตามินที่ละลายน้ำได้นะครับก็เหมือนกับวิตามิน B กลุ่มอื่นๆนะครับก็จัดอยู่ในกลุ่มวิตามิน B complex นะครับ ค้นพบโดยบังเอิญเมื่อปี 1927 นะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับก็มีนัก วิทยาศาสตร์ชื่อโบแอสนะครับเขาสังเกตว่าหนูที่ได้รับไข่ขาวแห้ง นะครับ นะหนูที่ได้รับไข่ขาวแห้งนะครับจะเกิดโรคผิวหนัง scaly dermatitis นะครับนะผิวหนังเป็นเกล็ดๆแล้วก็ขนร่วงมี อาการผิดปกติของระบบประสาท นะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะแทนที่ได้รับไข่ขาวแห้งแล้วจะดีต่อสุขภาพได้โปรตีนได้อะไรนะครับก็พบว่า ตัวไข่ขาวเนี่ยมันมีไกลโคโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าอาวิดินนะครับอาวิดินก็จะไปจับกับไบโอตินได้นะครับทำให้ไบโอตินไม่สามารถที่จะ ดูดซึมเข้าไปทำงานนะครับนะ ทีนี้ หนูเนี่ยไม่ได้สังเคราะห์ไบโอตินเองนะครับหนูก็ สังเคราะห์ไบโอตินนะครับในลำไส้นะครับโดยใช้ จุลินทรีย์นะครับนะ หรือว่า ได้จากอาหารนะครับที่สังเคราะห์โดยจุลินทรีย์แล้วก็พืชนะครับพูดง่ายๆว่า mammal เนี่ยนะครับไม่สามารถสังเคราะห์ไบโอตินได้แต่ว่าไบโอตินก็ได้จากอาหารหรือว่าได้จากจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ก็สร้างขึ้นมาได้ด้วยนะครับหรือว่าอาหารที่มาจากพืชนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นพอ หนูที่ได้รับไข่ขาวแห้งเยอะเนี่ย เอวิดินก็จะไปจับกับไบโอตินทำให้ไบโอตินทำงานไม่ได้นะครับนะก็ทำให้เกิดอาการขาดไบโอตินนะ ครับอันนี้ก็ เป็น ประโยชน์นะครับ benefits of vitamin B7 นะครับไบโอตินนะครับนะก็เอามาให้ดูเป็นอินโฟกราฟิกนะครับเนี่ยพบในแหล่งที่มาจากพืชนะครับพวกถั่วอัลมอนด์นะผักใบเขียว นะครับก็ทำหน้าที่ในการรักษาสุขภาพของ ผิวหนังเส้นผมนะครับช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะครับนะช่วยในการควบคุมน้ำหนักนะครับกระตุ้นเมตาบอลิซึม นะครับ แล้วก็ดีสำหรับการทำหน้าที่ที่ปกติของหัวใจนะมีประโยชน์ต่อการรักษานะการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนะครับอันนี้คือหน้าที่ของไบโอตินนะ ครับทีนี้มาดู pantothenic acid นะครับ pantothenic acid เนี่ยก็พบในพวกนะ อันนี้มันนะครับมันนะ แล้วก็อะโวคาโดนะครับเห็ดนะครับนะก็ นะครับช่วยรักษานะครับนะช่วย build stamina นะความอึดนะครับความอดทนนะครับนะป้องกันการเกิดตะคริวนะครับ นะช่วยลด stress ความเครียดนะครับลดการซึมเศร้านะครับนะควบคุมระดับคอเลสเตอรอลนะควบคุมความแรงดันเลือดนะครับช่วยเสริมสร้างนะภูมิคุ้มกันนะครับช่วยตับในการสลายพวกสารพิษต่างๆนะครับช่วยเพิ่มระดับฮีโมโกลบินนะช่วยรักษาสุขภาพของ ผิวหนังเส้นผมนะครับนะลดนะครับ ลดบรรเทาอาการนะครับภูมิแพ้นะครับนะแล้วก็ออทิซึมนะพาร์กินสันนะครับนะนี่ก็เป็นประโยชน์ของวิตามิน B5 หรือว่า pantothenic acid นะครับทีนี้ก็มาดูกลุ่มวิตามินซีนะครับ วิตามินซีนิสิตรู้จักดีนะครับในชื่อ ascorbate หรือว่า ascorbic acid นะครับอันนี้มันเป็นสาร ต้านอนุมูลอิสระมันเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาต่างๆมากมายนะครับทั้งที่เกี่ยวกับการทำงานของเอนไซม์แล้วก็ไม่เกี่ยวนะครับเช่นกระบวนการเติมหมู่ไฮดรอกซิลนะครับในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนคอลลาเจนนะครับที่เกี่ยวกับความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะครับป้องกันเซลล์จาก reactive oxygen species นะอนุมูลอิสระนะ ROS นะครับแล้วก็ คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับการรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนแน่นอนนะก็ใส่เครื่องหมายคำถามไว้นะครับ นะวิตามินซีก็สังเคราะห์ได้ในพืชทุกชนิดนะครับพบมากในผลไม้และก็ผักนะครับแล้วก็สลายตัวได้ด้วยความร้อนนะ ก็จะมีการเติมวิตามินซีลงไปในผลิตภัณฑ์อาหารนะครับพวกน้ำผลไม้ที่ผ่านการฆ่าเชื้อนะครับใส่กล่อง UHT พวกนี้วิตามินซีไม่เหลือเขาก็เติมลงไปนะครับ นะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารหลายชนิดก็มีการเติมวิตามินซีลงไปเพื่อช่วยรักษาความสดช่วยยืดอายุการเก็บรักษานะป้องกัน การออกซิเดชันนะครับ นะวิตามินซีเป็นของที่ราคาไม่แพงนะสังเคราะห์ได้นะครับเป็น L-ascorbic acid นะครับ ทีนี้ที่เราเคยเชื่อกันว่าวิตามินซีช่วยป้องกันโรคหวัดนะเวลากลัวจะเป็นหวัดก็กินวิตามินซีไปเยอะๆเนี่ยนะก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะจากงานวิจัยนะครับจริงๆแล้ววิตามินซีจะช่วยลดความรุนแรงของไข้หวัดมากกว่าก็คือถ้ากินแล้วก็ จะอาการจะน้อยลงแล้วก็หายเร็วขึ้นแต่ว่าไม่ได้ช่วยป้องกันเท่าไหร่นะครับคือถ้าจะเป็นหวัดก็เป็นนะคงจะกินวิตามินซีกันไว้ก่อนไม่ได้นะครับอันนี้ก็มีผลเพียงเล็กน้อยนะครับเขาว่างั้นนะครับนั่นก็ ลองศึกษาดูถ้าเกิดสนใจเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับนะ ประโยชน์ของวิตามินซีนะครับนะช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันนะ scurvy นะครับนะช่วยรักษาความเป็นพิษจากตะกั่วอันนี้วิตามินซีช่วยได้นะครับนะแล้วก็ ช่วยในการรักษานะ cataract นะครับโรคต้อนะครับ นะที่เป็นที่ตาใช่ไหมครับนะช่วยในการลดนะความดันโลหิตสูงนะลดอาการภูมิแพ้นะครับ นะแล้วก็หอบหืดด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันนะครับ นะป้องกันมะเร็งนะครับแล้วก็โรคหัวใจนะครับนะป้องกัน นะครับป้องกันการ ไอนะครับแล้วก็ไข้หวัดนะครับ ทีนี้ก็มาดูกลุ่มวิตามินที่ละลายในไขมันนะครับนะเราได้ดูวิตามินละลายน้ำไปแล้ววิตามิน B วิตามิน C นะครับ นะกลุ่มวิตามิน B ก็มีเยอะแยะนะที่เราได้เรียนไปนะครับทีนี้กลุ่มวิตามินที่ละลายในไขมันนะครับนะก็วิตามิน K นะครับ วิตามิน K เนี่ย ไม่ได้เรียงลำดับตัวอักษรแบบวิตามิน A B C D นะครับที่มาจากการค้นพบนะครับ วิตามิน K เนี่ยก็แยกมาต่างหากนะครับ คือวิตามิน A ค้นพบตัวแรกแล้วก็พบวิตามิน B นะครับเรียงตามตัวอักษรนั้นโอเคแต่ว่าวิตามิน K เนี่ย ไม่ได้เรียงลำดับมาจากวิตามิน E F G H I J อะไรแบบนี้นะครับนะวิตามิน K มาจากภาษาเยอรมันว่า coagulation นะครับก็ความหมายเดียวกับ coagulation ในภาษาอังกฤษที่สะกดด้วยตัว C นะครับ วิตามิน K เนี่ยนะครับในอาหารจะพบมากจากพืชนะอยู่ในรูปฟิโลควิโนนนะครับฟิโลก็มาจากพืชนะครับนะก็เป็นวิตามิน K1 นะช่วยในการทำให้เลือดแข็งตัวนะครับนะเวลามีบาดแผลเลือดก็ หยุดไหลเร็วถ้าเกิดว่าไม่ขาดวิตามิน K นะครับคนที่ขาดวิตามิน K นะครับก็จะพบว่าเลือดกำเดาออกง่ายนะครับนะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วการขาดวิตามิน K หายากเพราะว่ามันมีอยู่ในอาหารอยู่แล้วนะครับต้องการปริมาณไม่มากนะครับนะ นอกจากนี้พวกไขมันสัตว์นะครับไข่แดงนะครับนมนะเนื้อแดงนะครับผักใบเขียวนะผักโขมนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับพวกนี้ก็มีวิตามิน K มากนะครับ วิตามิน E นะครับ นะวิตามิน E เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็น antioxidant นะครับนะแล้วก็ป้องกันเซลล์นะจากการถูกทำลายด้วย reactive oxygen species นะครับอนุมูลอิสระต่างๆนะครับนะ ป้องกันการทำลายไขมันนะครับลิปิดที่อยู่ใน membrane นะครับนะ วิตามิน E เนี่ยนะครับก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับการป้องกันโรคได้ด้วยนะแต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากนะครับก็ลองดูในกรอบตรงนี้นะครับนะช่วยในการเพิ่มการทำหน้าที่ของภูมิคุ้มกันนะการทำหน้าที่ของสมองสุขภาพป้องกันสุขภาพของหัวใจนะตานะครับ ปอดนะป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดนะครับนะ ก็ มีประโยชน์สำหรับนักกีฬาที่ออกกำลังกายอะไรเยอะๆด้วยนะครับนะ ทีนี้นะแหล่งของวิตามิน E นะครับก็พวกน้ำมันต่างๆนะครับน้ำมันจากพืชนะครับพวกผักใบเขียวนะครับ นะมะเขือเทศนะถ้าเกิดขาดนะครับนะ ก็ เขาบอกว่าตรงนี้ว่า ไม่ค่อยเจอนะครับอาการขาดจริงๆเนี่ยนะครับนะเพราะว่า เวลากินอาหารพวกนี้นะครับก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดขาดก็เกิดจากว่า ขาดสารอาหารหรือว่าระบบดูดซึมไม่ดีนะครับถ้าระบบดูดซึมไม่ดีหรือว่าเป็นโรคพันธุกรรมบางอย่างถึงจะเกิดอาการนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปก็ ไม่ขาดนะถามว่าขาดแล้วเป็นยังไงก็ภูมิคุ้มกันก็ต่ำนะครับอะไรแบบนี้นะแต่ทั่วไปก็ไม่ค่อยเจอว่าขาดวิตามินดีนะแต่ว่า ก็ควรจะได้รับเพิ่มมากขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็วิตามิน A นะครับ วิตามิน A นิสิตก็คงรู้จักดีนะ วิตามิน A ก็นะครับเกี่ยวข้องกับสุขภาพของตานะครับ ผิวหนังฟันกระดูกด้วยนะครับนะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับนะแต่อันนี้ก็กินเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับต้องกินให้พอเหมาะนะครับพบมากในพืชสีเหลืองนะผักใบเขียวนะครับนะตามภาพนะครับ แล้วก็การขาดนะครับก็ทำให้เกิดโรคตาบอดกลางคืนนะครับผิวหนังแห้งนะครับนะแล้วก็ mucous membrane แห้งนะครับนะเกิดถ้าเกิดว่าเป็นรุนแรงก็ทำลายระบบประสาทนะครับนะทำให้ระบบรับความรู้สึกไม่ดีนะครับนะอันนี้ก็เป็น วิตามิน A นะครับ วิตามิน D นะครับวิตามิน D ก็เกี่ยวข้องกับนะครับ นะเขาบอกว่านะส่วนใหญ่เราจะท่องว่าวิตามิน D คือป้องกันโรค กระดูกผุใช่ไหมครับนะกระดูกผุ ได้จาก แสงแดดนะครับนะแสงแดดมี UV มาช่วยให้คอเลสเตอรอลเปลี่ยนไปเป็นวิตามินดีนะครับแต่ว่าที่เราไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับก็นี่นะครับนะวิตามินดีเนี่ยจะช่วยลดนะครับลดการติดเชื้อ ไข้หวัดใหญ่นะครับอินฟลูเอนซ่าไวรัสได้นะครับช่วยเสริมสร้างหน้าที่ของหัวใจนะครับนะช่วยเร่งการหายของแผลนะครับนะ ถ้าเกิดว่าขาดวิตามินดีนะครับก็ ทำให้นะครับนะเกิดความผิดปกติของกระดูกนะครับนะเกิดโรคกระดูกพรุนนะครับโรคซึมเศร้านะครับนะก็อาจจะเป็นสาเหตุของมะเร็งได้ด้วย นะครับนะความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานนะครับนะเพราะฉะนั้นวิตามินดีก็เกี่ยวข้องหลายอย่างเลยนะ ครับก็อันนี้เป็นส่วนของวิตามินที่ละลายน้ำที่เหลืออยู่คือวิตามิน B แล้วก็วิตามิน C แล้วก็ A D E K นะครับนะก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับทีนี้ก็มาดู ส่วนของ paper นะครับวันนี้ก็มี2 paper นะครับก็ดูสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะครับ ครับ paper แรกเป็น paper review นะครับนะ ก็ดูหัวข้อเลยนะครับนะมาจาก International Journal of Rheumatic Disease นะครับ นะ เขาบอกว่า ความเกี่ยวข้องของวิตามินซีนะครับแอลกอฮอล์กาแฟชานมและโยเกิร์ตกับ กรดยูริกแล้วก็โรคเกาต์ นะครับนิสิตคงเคยทราบแล้วว่าโรคเกาต์นะครับเกิดจากมี uric acid ในเลือดเยอะทีนี้บทความนี้เขาก็จะดูกันว่าวิตามินซีแอลกอฮอล์กาแฟชานมแล้วก็โยเกิร์ตเนี่ยมันช่วยได้ไหมนะช่วยรักษาโรคเกาต์ได้ไหมช่วยลดระดับ uric acid ในเลือดได้ไหมนะครับก็มาดูกันนะ association ความเกี่ยวข้องนะครับ นะทีนี้นะครับก็ดูในส่วนของ abstract ก็แล้วกันนะครับตรงนี้นะก็บอกว่าประมาณ 2,500 ปีมาแล้วนะครับโรคเกาต์ก็ได้รับการค้นพบนะ observe สังเกตนะครับโดยฮิปโปเครติสนะครับแล้วก็ คนหลายๆคนนะครับที่ เป็นโรคเกาต์เนี่ยนะครับก็ รู้สึกได้รับนะความทรมานนะจากความเจ็บปวดนะครับ นะมากนะครับนะแล้วเขาก็บอกว่าวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แล้วก็อาหารที่กินเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อการเกิดโรคเกาต์แล้วก็ระดับของ uric acid ในเลือดนะในซีรั่มนะครับ การศึกษาวิจัยทางด้านระบาดวิทยานะครับก็มีหลักฐานสนับสนุนเรื่องนี้นะครับนะ แล้วก็มีข้อเสนอแนะนะครับ guideline นะแนวปฏิบัติมากมายนะครับจากหลายๆส่วนของโลกนะบอกว่า อาหารเนี่ยมีบทบาทนะมีผลกระทบมากต่อการเกิดโรคเกาต์นะครับล่าสุดนะครับมีงานวิจัยใหม่แสดงให้เห็นความเกี่ยวข้องระหว่างวิตามินซีแอลกอฮอล์กาแฟชานมและก็โยเกิร์ตกับกรดยูริกและก็ความเสี่ยงของการเกิดโรคเกาต์นะครับนะรีวิววันนี้ก็ได้สรุปนะครับเกี่ยวกับงานวิจัยนะครับนะต่างๆนะครับเกี่ยวกับผลของอาหารเนี่ยนะต่อความเสี่ยงโรคเกาต์แล้วก็ระดับ uric acid ในเลือดนะครับนะโอเคนะทีนี้ก็มาดูตารางนี้นะครับ นะ ครับ Table 1 นะ Recent Data นะข้อมูล ล่าสุดนะครับเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของ วิตามินอาหารต่อไปเนี้ยนะกับความเสี่ยงโรคเกาต์แล้วก็ระดับซีรั่มนะระดับ uric acid ในซีรั่มนะครับในเลือดนะครับก็ตารางนะครับก็จะมี ด้านซ้ายสุดคือ diet diet เนี่ยไม่ได้แปลว่าลดน้ำหนักนะครับ diet ก็แปลว่าอาหารนะครับอาหารนะอาหารก็จะมีวิตามินซีมีกาแฟ นะชาแอลกอฮอล์นะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะมีเบียร์นะครับ นะมีเหล้านะ liquor spirit นะมีไวน์เหล้าสาเกนะครับเหล้าญี่ปุ่นโชจูนะครับเหล้าขาวจีนนะครับแล้วก็ นมโยเกิร์ตนะครับทีนี้การเปลี่ยนแปลงก็จะมีลูกศรชี้ลงแสดงว่าระดับ กรดยูริกในเลือดในซีรั่มลดลงนะครับถ้าชี้ขึ้นก็แสดงว่าระดับกรดยูริกในเลือดเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคนะ ทีนี้สภาวะนะครับสภาวะที่ได้รับนะครับเป็นยังไงนะครับแล้วก็อันนี้คือยูริกในเลือดนะครับด้านขวาเป็นความเสี่ยงโรคเกาต์นะครับจากการศึกษานะครับ นะแล้วก็ condition ที่ศึกษานะครับก็ดูอันนี้ก็แล้วกันนะก็จะพบว่าวิตามินซีช่วยลดนะถ้ากิน500มิลลิกรัมต่อวันนะครับ นะช่วยลด ยูริกในเลือดนะครับความเสี่ยงโรคเกาต์ก็ลดนะครับกาแฟก็เหมือนกันนะกาแฟมากกว่า4ถ้วยต่อวันก็ช่วยลด ยูริกในเลือดช่วยลดความเสี่ยงโรคเกาต์นะครับ ชาไม่มีผลนะครับ แอลกอฮอล์เบียร์กับเหล้าเนี่ยนะครับเพิ่มความเสี่ยงโรคเกาต์เพิ่ม กรดยูริกนะครับนะไวน์ช่วยลดได้นะนิดหน่อยนะครับแต่ความเสี่ยงโรคเกาต์ก็ไม่เกี่ยวนะครับเหล้าสาเกกับโชจูเนี่ยไม่ได้ศึกษาเรื่องความเสี่ยงโรคเกาต์แต่ว่า ศึกษาว่าพบว่าช่วยเพิ่มนะไม่ใช่ช่วยเพิ่มทำให้เพิ่มนะครับทำให้เพิ่มกรดยูริกในเลือดไม่ดีนะครับนมกับโยเกิร์ตก็ช่วยลดนะครับ นะช่วยลดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นวิตามินซีดีกาแฟดีนะครับแอลกอฮอล์นี่ถ้าเป็นไวน์เนี่ยนะช่วยลดนะได้นะครับแต่ว่าอย่างอื่นนี่ไม่ดีเลยนะครับไวน์ดีหน่อยนะแสดงว่ามีองค์ประกอบอะไรที่อยู่ในไวน์มากกว่านะครับมาช่วยนะนมกับโยเกิร์ตก็ดีนะครับ นะเบียร์นี่เพิ่มความเสี่ยงโรคเกาต์เลยนะครับนะโอเคนะครับ ถ้าดูรายละเอียดก็ไปอ่านในตัว paper นะครับ ครับก็มาดู conclusion นะครับ นะ ถึงแม้ว่านะครับการศึกษาหลายอย่างแสดงความเกี่ยวข้องระหว่างวิตามินซีแอลกอฮอล์กาแฟชานมและโยเกิร์ตกับซีรั่ม uric acid นะครับแล้วก็โรคเกาต์นะครับในปี 2012 นะครับ แนวปฏิบัตินะของ American College of Rheumatology นะครับก็ มีคำแนะนำแค่นะครับให้หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะครับก็คือมากกว่า2 serving นะครับ2ครั้งต่อวันนะครับ นะ แล้วก็1ครั้งต่อวันนะครับสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงตามลำดับนะผู้ชายก็อย่ากินเกิน2ครั้งนะครับ2 serving อ่ะไม่รู้ขนาดแค่ไหนนะ serving ไปอ่านนิยามดูใน paper นะครับแล้วก็ผู้หญิงก็ serving เดียวนะครับนะแล้วก็การจำกัดแอลกอฮอล์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบียร์นะครับ นะแล้วก็ไวน์แล้วก็เหล้าด้วยนะในผู้ป่วยโรคเกาต์นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็ได้เสนอแนะว่านะครับนะ คนที่เป็นผู้ป่วยโรคเกาต์เนี่ยควรจะกินอาหารที่มีไขมันต่ำนะครับผลิตภัณฑ์นมที่ไม่มีไขมันนะครับนะ ทีนี้นะนอกเหนือจาก scope แค่เรื่องโรคเกาต์เนี่ยเราก็ควรจะศึกษานะปัจจัยเสี่ยงแล้วก็ประโยชน์ของอาหารพวกนี้ต่อโรคอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น paper แรกนะครับทีนี้มาดู paper ถัดไปนะครับ นะ paper อันนี้ก็นะครับมาให้ดูนะครับนะเป็นไอเดียนะครับเขาบอกว่าวิตามินดี derivative นะอนุพันธ์ของวิตามินดีช่วยยับยั้งนะการสร้างไวรัสเฮปาไตติสนะไวรัสตับอักเสบซีนะโดยการไปกดนะครับไปยับยั้งการทำงานของอะโปลิโปโปรตีนนะครับก็ เฮปาไตติสซีเนี่ยท่านได้ติดตามข่าวล่าสุดนะครับรางวัลโนเบลสาขา สรีรวิทยาหรือการแพทย์นะครับก็ให้กับการ ศึกษาเรื่องไวรัสตับอักเสบซีนะครับนะได้รางวัลโนเบลปี 2020 นี่เลยล่าสุดไม่กี่วันมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับทีนี้เราก็ดูแค่คร่าวๆนะครับว่าเดี๋ยวเราไปดูตรง conclusion เลยก็แล้วกันนะครับ นะ เนื่องจากเนื้อหาจะเยอะนิดนึงนะครับนะ conclusion ไม่ได้ใส่มาให้งั้นดูใน <laughs> ลืมไปนะครับดูในส่วนของ abstract นะครับนะตอนท้ายก็แล้วกันนะครับนะ ดูตรงนี้นะครับ นะที่ไม่ได้ใส่มาให้เพราะว่าเดี๋ยว paper จะเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวนิสิต อ่านไม่ไหวนะครับก็เอามาเท่าที่จำเป็นนะครับนะเขาบอกว่า วิตามินดีนะครับอนุพันธ์ของวิตามินดีก็คือ 25 OH D3 อันนี้เป็นชื่ออนุพันธ์ของวิตามินดีนะครับนะการทรีทเมนต์นะครับด้วย 25 OH D3 นะครับช่วยกดนะการแสดงออกนะของอะโปลิโปโปรตีนคำว่าอะโปลิโปโปรตีนก็คือเป็นลิโพโปรตีนที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับมันจะไป สร้างเป็นเฮปาไตติสซีไวรัสยังไม่ได้นะครับนะมันต้องไปต่อกับโปรตีนอื่นก่อนนะครับทีนี้โปลิโปโปรตีน A1 แล้วก็ C3 เนี่ยนะครับก็จะโดนอนุพันธ์ของวิตามินดีไปกดไว้ทำให้การเพิ่มจำนวนเนี่ย เพิ่มไม่ได้หรือว่าเพิ่มน้อยลงนะครับ นะ ซึ่งก็บอกว่าอะโปลิโปโปรตีน A1 กับ C3 เนี่ยนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่ามันเกี่ยวข้องกับการ infect นะครับของไวรัสเฮปาไตติสซีไวรัสนะครับนะ แล้วก็การ knock down การทำลายอะโปลิโปโปรตีนตัวนี้นะช่วยลดการเกิดไวรัสที่ติดเชื้อได้นะ infectious virus production นะ in conclusion นะครับเอานี้เลยแล้วกันนะครับ in conclusion นะครับ We identify several compound นะเราได้ศึกษานะครับสารประกอบหลายชนิดนะครับที่มีกิจกรรมในการต้าน Hepatitis C ไวรัสนะครับนะโดยไปสกรีนวิตามินดี derivative อนุพันธ์ของวิตามินดีต่างๆนะครับซึ่งพบว่าสารประกอบเหล่านี้ช่วยลดการผลิตการสร้างไวรัสที่ติดเชื้อได้ infectious virus นะครับของ Hepatitis C ไวรัสนะครับไวรัสตับอักเสบ C นะครับโดยยับยั้งการแสดงออกของ apolipoprotein ใน host cell นะครับนะเพราะฉะนั้นการกินวิตามินดีเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราดูใน PowerPoint เขาบอกว่าช่วยยับยั้งนะครับการทำงานของไวรัสอินฟลูเอนซ่านะไข้หวัดใหญ่ แต่ paper นี้ก็มาเพิ่มเติมว่ายับยั้งการทำงานของ เฮปาไตติสซีได้ด้วยนะครับนะนี่เป็น paper นะครับก็ปี 2018 นะครับไม่นานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะโรคโควิดนะครับท่านนิสิตสนใจก็ลองไปดูว่าวิตามินดีมันช่วย ยับยั้งไวรัสนะโควิด -19 ได้ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ